ทีวีแมนมาทำอะไรตอนนี้
ลืมพวกเขาซะ ไม่มีประโยชน์
ขอโทษนะ ฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้เหมือนกัน
เลิกเป็นห่วงพวกไร้ประโยชน์ได้แล้ว
พวกไร้ประโยชน์อย่างนั้นเหรอ
นี่มีเอาฉันกลับไปด้วยได้ไหม
นี่เจ้าทีวี
ถอยไปพวกกากไอ้พวกนี้ยังสำคัญกว่าแกอีก
เจ้าพวกทีวีแมนมันคิดอะไรอยู่
นี่เราต้องอยู่รอวันตายใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนนะพวกนายใจเย็น ไม่ต้องกลัวเราจะได้กลับบ้านด้วยกัน
แอสโตมันโหดเกินไป
เฮ้ยเพื่อนฉันว่านายต้องดูนี่หน่อย
เร็วเข้าจะพวกโง่เดี๋ยวมันก็เห็นเราอีกรอบหรอก
ไปเข้าไปข้างใน
นี่รอฉันด้วยสิ
มีคนเจ็บเอาเขาไปด้วย
ฉันว่าเราต้องออกนอกเมืองออกไปนอกเมืองโอเคฉันจะไปโชคดีนะ
มากันแล้ว
ลบทางให้พวกหัวส้วมหน่อย
นายขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
ขึ้นก็ขึ้นวะมาเลยเพื่อน เคียบ
ดึงหน่อยดึงหน่อย
พวกนายด้วยขึ้นมา เราจะออกนอกเมืองกันทุกคน
ระวัง
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพวกมันจะบุกมาแล้วนะ
เดี๋ยวฉันถ่วงเวลาไว้ให้ไปกันก่อนเลย
ไปไปไป
คิดว่าจะหนีได้อย่างนั้นเหรอ
มันตามมาแล้วเร็วหน่อยล่วงไปหนึ่ง
สุดยอดเลยพี่ใหญ่
เจ้าหัวปล้องระวังข้างหน้า
ขอบใจนะเพื่อน
ข้ามสะพานนี้ไปก็นอกเมืองแล้ว
นี่เราจะรอดจริงๆเหรอเนี่ยแกไปโดนอะไรมาเนี่ย
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ
มาอีกแล้วระวัง
เหลือไปแล้ว
เดี๋ยวนะแสงนั่นเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน
ถ้ามันช่วยเราก็ขอให้มาอีกแล้วกัน
พลันเจอร์แมนเหรอทำไมสีเขียว
พลันเจอร์แมนไอตัวไม้ดูดซ่วมของนายอะนะมันยังไม่ตายหรือไง
ฉันก็ไม่รู้อะไรเลยเฮ้ยทำไมมันแรงขนาดนั้น
เจ้าหัวกลางรอดไปให้ได้นะ
ไม่นะ
อย่าปล่อยให้พวกมันรอดไปได้
พี่ใหญ่หนีแล้ว
เฮ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
ไหวไหมไอ้หัวกล้อง
เมื่อกี้มันอะไรเนี่ยไหวไหมพี่ใหญ่
ไม่ไหวก็ต้องไหว
นี่พวกนายเข้ามาหลบตรงนี้แล้ว
ยังมีคนรอดอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยข้างหลังระวัง
อย่าหนีไปไหนเลยมาให้พวกข้าบดขยี้ซะดี
วิ่งเร็วสิว่าเจ้าหัวกล้องแกอยากตายเรื่องไหน
เฮ้ย
ไอ้ทางนี้ก็มี
มาจากไหนกันเยอะแยะวะเนี่ยปะโถเว้ยไม่รู้จะหนีไปทางไหนแล้วเอาไงดีวะ
งั้นก็ลากันแค่นี้ละกัน
อะไรอ่ะเดี๋ยวแกจะยอมให้มันฆ่าอย่างนั้นเหรอ
พวกขยะอะไรค่ะ
ลาก่อนนะพี่ใหญ่
อะไรกันแกก็ยอมมันอย่างนั้นเหรอ
โอ้อยากช่วยเพื่อนแกอย่างนั้นเหรอ กระจอกชะมัดเลย
น้อยอีเจ๊โรคจิต
อ้าวเด็กดื้อตัวน้อย
เฮ้ย
ไปเอาปืนนี้มาจาก
ปล่อยฉันไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉัน แกฆ่าเพื่อนฉันอีโรคจิต
ฉันจะค่อยๆถอดแขนแกออก แกจะได้ไม่ดื้อ เอาขาออกจะได้หนีไปไหนไม่ได้ เอ๊ะ เธอเป็นใคร ไม่มีคนสอนหรือไงว่ากวนคนอื่นมันไม่ดี ตายไปซะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยยายนั่น ทำแบบนั้นได้ยังไง
เด็กๆเดี๋ยวนี้ชอบให้แม่โมโหจริงๆ
อะไรนะ มันพูดอะไรกัน ภาษาพวกส้วมอย่างนั้นเหรอ ไม่เข้าใจเลย เอ๊ะ
บ๊ายบายนะตัวน้อย
แบบนี้เราจะเอาชนะมันได้ยังไง ใครก็ได้ช่วยที